นี้ท่านกำลัง
Can you take these technological
รับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชาแนล
systems that evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
NSS 6 ในระบบ KU band
and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean, have these same principles basically function?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าฮะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
ครับอีกเลย
เดี๋ยว วันนี้จะไปออก
พรุ่งนี้ไว้วันสองกันวันพรุ่งนี้
วันสงกรานต์อีกรอบหนึ่ง
อ๋อคือวัน
เทปวันนี้อัดอยู่วันนี้ฮะ
ครับ นะฮะ
สดวันนี้ฮะเมื่อวานผมบอกไปแล้วว่าสงกรานต์หยุด3 วัน
ครับ
คุณผู้ชมก็ไปเล่นน้ำถ้าเหงาปาก
เล่นน้ำกันจะไปที่ไหนก็ไปกันครับ
ก็อมน้ำในปากถ้าไม่ได้พูดออกอากาศก็
แล้ว <laughs>
คุณจะว่าอะไร
อ่ะมันมีเรื่องของเด็กที่เป็นคดีเรื่องของการจมน้ำตายแต่พ่อแม่เขาคิดว่าเป็นการฆาตกรรมก่อนจมน้ำตาย เขาก็เลย พอเด็ก พอมีการทำพิธีศพ ก็เกิดอาการเฮี้ยนธูปกวาถังธูปขณะพระสวดกระถางธูปอะไรคว่ำไปหมดเลย แล้วเขาก็มา เหมือนกับมาถามสอบปากคำกับเด็กๆที่อยู่ที่เห็นน่ะ ว่า
รูปไหนรูปไหน ไม่ใช่แล้วนี่มันยาบ้าพิตตี้แล้ว
ไม่ใช่นะ นั่นมันยาบ้า
ชี้ด้วยดิรูปไหน
อ่ะรูปนี้
นี่มันพิตตี้ค้ายาบ้ากับแฟน
พิตตี้ เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้ก็ไม่ใช่
ใช่ใช่อันนี้แหละ
ใช่ป่ะ
อันนี้แหละก็คือมาสอบสวนปากคำเด็กว่า เหตุการณ์มันเป็นไงเห็นวัยรุ่น ที่อายุมากกว่ารุมทำร้ายเนื่องจากเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของผู้หญิงนั่นแหละ ก็เลยโดนซ้อมแล้วก็จับโยนน้ำตอนนี้ก็ แต่คือเรื่องประเด็นสำคัญคือแบบ ระหว่างทำพิธีศพอ่ะ เกิดอาการเฮี้ยนถังระหว่างพระสวดก็กระถางธูปคว่ำเขย่าโลงอะไรเงี้ย
เขย่ายังไงลง
โลงมันเขย่าไงแบบเหมือนกึ่ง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 อะไรอย่างเงี้ย
ลงสั่น
อืมใช่
อ๋อเนี่ยผีเด็กเฮี้ยนจัดเขย่าลงความลูก
ครับ อืม
ตำรวจเด้งรับลูก ตำรวจตอนนี้นะไปจับไอ้โกตีก่อนนะ
ก็ไปสอบสวน เออโกติอ่ะอาซะ
ช้า
เต็มเต็มเลยนะแล้วมีเห็นข่าวมีออกมาบอก เหมือนประมาณว่า เหมือนจะเอาผิดผู้เผยแพร่
คนมีเส้นน่ะมันจับยากนะไง
คลิป อืม
ฮะ
คนมีเส้น
เนี่ยมีเส้นน่ะ
อืม
ว่า
ทั้งตีทั้งตั้งต่อเต่าเหมือนกันเลย
นี่กอดคอกันขนาดนี้อ่ะโอ
อืม้
ไม่กล้าไปจับเหรอ ก็จับมันทั้งให้คนกอดคอทั้งคนโดนกอดคอนั่นแหละ
จับตัวเองเข้าคุก
ใช่ ครับแหมผู้การวิสุทธิ์ก็บ่นทุกวันนะ
เออ บ่นทุกวัน
ผมไม่ใช่ผู้การผู้กิน
แต่ถ้าเผื่อ
<laughs> ก็บ่นเหมือนกัน <laughs> คุณว่ามา
ไงก็ตามตัวไหมแล้วก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุของ เพราะช่วงนี้มันจะมีเรื่องของการ พวกซ่อมร้อยท่อเสาไฟฟ้าพวกรถไฟฟ้า BTS อะไรเงี้ยก็มีคนขับไปตรงนั้นก็ห้ามผ่านเพราะมันเป็นหลุมลึกอ่ะเพื่อร้อยท่อสายไฟฟ้าอะไรเงี้ย ถ้าเผื่อสมมติเขาไม่เลี้ยวเข้ามาทางเนี้ยจะต้องไปกลับรถอีกไกล ก็เลยสวนเข้าไปทั้งที่มือคนท่านคนงานเขาบอกตะโกนแล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้ ฝ่าเข้าไปตกหลุมไง
ไม่มัน หลุมอะไร
หลุมที่ร้อยสายไฟอ่ะ ลงไปก็หา
มนุษย์ต่างดาว ทำไว้เหรอหรือไง
ไม่ใช่ <laughs> เขาทำไอ้นี่ไงรถไฟฟ้าไงแล้วเขาต้อง
ขี่มอไซค์ไปตกบ่อ
ว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ตกใช่
รถไฟฟ้า รถไฟใต้ดินแล้วก่อสร้างต่อหม้อ
ไม่ต่อเป็น ท่อสำหรับร้อยสายไฟฟ้า ร้อยสายไฟฟ้า ก็คือขี้เกียจกลับรถ
บริเวณที่ก่อสร้างเสาต่อหม้อก็สรุปก็คือ
ขี้เกียจกลับรถ
อุบัติเหตุตรงบริเวณที่สร้างรถไฟใต้ดิน
อุบัติเหตุ แล้ว เขาบอกว่าคนที่ตกไปเนี่ยเหมือนมีอาการมึนเมาด้วยกลับมาดึกอะไรเงี้ย
จบข่าว
จะกลับบ้านแล้วแต่ขี้เกียจไปยูเทิร์น
นี่ต้องแก้ปัญหาโดยการย้ายบ้านไปอยู่ไกลๆ ที่ที่เขาสร้างรถไฟใต้ดินอยู่
แก้ตัวเองดีกว่าไหมมีสติอ่ะก็ขาหักแล้วก็ไม่มีอะไรมากขาหักสลบ
เป็นไรเปล่าวะอาการสาหัส เอ้าอย่างนี้กลางคืนค่ำค่ำกลางคืนขับรถใครมันจะไปรู้ว่า คุณต้องตั้งไฟอะไรให้มันเยอะๆดี
ไม่ ก็ต้องอันนั้นต้องป้องกันด้วยแล้วคนที่ก่อสร้างต้องแต่เขาบอกว่าเขาเห็นแล้วนะว่ามันไปไม่ได้แต่เขายังไปอีก คือเขาเอาแท่ง barrier มาขวางไว้แล้วแต่ยังมุดรูไป
อ่ะ ก็คนนี้เขาอาการสาหัสก็ยังพูดไม่ได้ไง
ก็ต้องดูต่อไปแต่ตามข่าวคือเขาว่ามาอย่างนี้ นะฮะ แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะเรื่องของการจับไม้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง จับได้ หลาย
มันมีอะไรนะมันมีที่มหาชัยที่น้ำมันรั่ว
ตู้คอนเทนเนอร์เลย นั้นเรื่องปูใช่ไหมจะเอาไหนก่อน
มีไม้อะไรไม้เถื่อน
ไม้เถื่อนคือไปจับได้ที่ตรวจที่ได้ที่แหลมฉบังมี12ตู้คอนเทนเนอร์แจ้งสำแดงว่าเป็นสิ่งทอแต่เพอปล่อยไปดูเป็นพวกไม้ทั้งนั้นเลย
อ๋อบอกเป็นผ้าเป็นสิ่งทอไม่เป็นผ้าใช่ไหม
ใช่ ใช่ พอเปิดดูอ้าวไม้พยุงไม้แดงไม้อูเต็มไปหมดเลยอะ
อ๋อเอาน้องพี่สั่งซื้อผ้ามาจากเมืองนอก
ผ้ากลายเป็นหิน
ผ้าประดูผ้าดู
เหมือนฟอสซิลอะ
ไม้กลายเป็นนั้นไม้กลายเป็นหิน
<laughs>
60 ล้าน
เยอะนะ
ผ้าชิงชันผ้าประดู่ผ้าแดงผ้ามะค่า
โดนจับได้60 ล้าน 12ตัว
โอ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ประเทศไทยเวลานี้
อืม
ไม้กลายเป็นผ้าผ้ากลายเป็นไม้เลย
อืม ขนาดถูกกลายเป็นผิดเลยนะ
ขนาด คนที่มีหน้าที่ที่ดูแลความมั่นคงในประเทศ วันๆก็นั่งพูดอยู่แต่ว่า ผมมีหน้าที่อะไร
อืม
ต้องไปดูว่าผมมีหน้าที่อะไรอ้าวพี่
อ่า แล้วพี่ไม่รู้หน้าที่แล้วพี่จะ
ไม่ใช่
ไง
ถ้าพี่คิดอยู่แค่ว่าหน้าที่พี่คืออะไรแล้วประเทศมันจะเดินหน้าได้ยังไง
อืม
พี่คุมกองกำลังเป็นแสนๆนายพี่มีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองประเทศประเทศมันไม่มีความมั่นคง ประเทศมันหวังพึ่งตำรวจไม่ได้
อืม
พี่ก็ให้สัมภาษณ์อยู่นั่นน่ะ
เนี่ย
ผมมีหน้าที่อะไรผมมีหน้าที่อะไรอ้าว
อืม
ถ้าหากว่าบอกว่าทหารมีหน้าที่อะไรแค่นั้นนะทหารมีหน้าที่ป้องกันประเทศงี้ ทหารที่ไปช่วยเวลาน้ำท่วมไม่ใช่หน้าที่ดิ
อืม
ถูกไหมเกิดน้ำท่วมเกิดอุทกภัยทหารไม่ช่วยก็หน้าที่ทหารไหมจริงๆมันไม่ใช่ถ้าจะต้องทำแค่หน้าที่
ใช่ อืม
ทหารต้องทำมากกว่าหน้าที่
อืม
ทหารเป็นคนดูแลความมั่นคงของประเทศ
ความมั่นคงอะไรที่มันรู้สึกสั่นคลอนคลอนแคลนแล้วก็ต้องไปจัดการ
วันนี้ประเทศมันไม่มีความมั่นคง นี่เห็นไหมนี่
นะฮะ
ข้าราชการเปิดประตูต้อนรับ คนที่เขามีความรู้สึกว่ารัฐบาลนี้มันไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมบริหารประเทศไม่มีความชอบธรรม
ครับ นะฮะ
ก็ถูกรัฐมนตรีบางคน
ไปแจ้งจะสอบวินัยอีก
อ้าว
อืม
ทำไมไม่แจ้งจับ หัวหน้า รัฐมนตรีของตัวเองล่ะ
ครับ
ฮะ
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เรื่องที่เราจะคุยเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องคนจับมือกันหรอกครับ
ครับ อืมเป็นเรื่องอะไรครับ
<laughs> วันนี้เราจะคุยเรื่องไอ้ที่ รัฐบาลชุดนี้มันชอบพยายามดึงต่างชาติเข้ามาวุ่นวาย
เออ
ตลอดเวลาเนี่ย
แล้วก็ให้ชาวต่างชาติมาพูดจาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยจะถามคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมคิดยังไงนะฮะมันเหมือนไอ้คนทะเลาะกันอยู่ในบ้านนะ
อืม
นี่ผมเคยยกตัวอย่างอ่ะ
เรื่องบ้านเรื่องคอนโดอะไรนั่นนะ
เรื่อง
อยู่ในโครงการอะไรเงี้ย
เหมือนกับเราเป็นโครงการใหญ่ๆมีบ้านใหญ่บ้านเล็กมีทาวน์เฮาส์มีตึกแถวอ่ะ
อืม อืม
แล้วในบ้านทะเลาะกันอ่ะเราทะเลาะกันในบ้านเราต้องไปฟ้องให้บ้านใหญ่กว่าไง
อืม
หรือถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเฮ้ยเราต้องไปฟ้อง
อืม
แสดงความคิดเห็นได้รายการเราคือรายการแสดงความคิดเห็นนะฮะเป็นรายการที่เอาข่าวมาคุยเอาเรื่องเอาราวในบ้านเมืองมาคุยแล้วแสดงความเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ นะฮะ
คิดเห็นแตกต่างกันได้
อือฮึ
อาจจะบอกว่าไอ้จิมมี่คิดเห็นไม่ได้เรื่อง
อ่า
พี่คิดเห็นดีกว่าแกเพราะฉะนั้น
ก็ว่ากันมาได้
โทรมาได้ไม่มีปัญหาบอกเฮ้ยไม่ได้บ้านเมืองตอนนี้มันแย่ต้องเอาฝรั่งมาช่วย
อือฮึ เออ
บอกผมเดี๋ยวผมส่งมะม่วงมันแก้วไปด้วย <laughs> นะครับส่วนอีกเรื่องนึงก็คงเป็นเรื่องของ ไอ้โกตีเนี่ยแหละครับจะถามคุณผู้ชมว่าการจับคนหมิ่น
โกติ
ในหลวงเนี่ยตำรวจทำงานเป็นไง
เออ
ให้คะแนนเท่าไหร่
ครับ
เนี่ยแต่ละคนเห็นไหม
นี่ไอ้ตั้ง
เนี่ย
ยายอ้ำกระเทยอ้ำเนโกะเนี่ย อืม
นะ
ดูสิว่ายังไง
นี่เขาพวกเดียวกันเปล่าวะเนี่ย
ไหนฮะ
คนเหล่านี้ณจุดนี้นี่ใช่คนพวกเดียวกันหรือเปล่า
ณจุดจุดนี้ <laughs> เป็นพิตตี้พูดณจุดจุดนี้
ณจุดนี้นี่เขาใช่พวกเดียวกันหรือเปล่า สองคนข้างบนนั้นไปเมืองนอกแล้วนะ
แค่ แต่สีเสื้อมันชัดเจนอยู่แล้ว
ไปนอกเมืองนะไปนอกเมือง
<laughs> นอกเมือง
นะณจุดนี้ใช่พวกเดียวกันไหม นะ คุณทำเสียงสิเขา
ทำเสียงอะไรเหรอ
ไล่เลย บอกสิว่าไม่ใช่พวกเดียวกัน
เราไม่ใช่พวกเดียวกันเขาฝ่าฝืนเราไม่
และ
ก็ไม่ใช่เสรีชน
คุมไม่ได้
คุณไม่ได้ก็ไม่ใช่เสรีชนไม่ได้ขึ้นมาเวทีกับเรานปช
คุณทำงานคุ้มแล้วนี่
กลับบ้าน
ทำเสียงป้าที่ด่าได้เนี่ยคุ้มแล้วถือว่าเป็นการทำอะไรได้มากกว่าผม
<laughs>
ไม่ แล้วโกตีเนี่ยนะคนซวยนี่คือโกตีนะ เพราะว่าป้าผมมาโทรมาถามโกตีทำไมเป็นคนอย่างนี้
ขายข้าวมันไก่อยู่ดีๆทำไมทำอย่างนี้
ฮะอุตส่าห์นั่งดูโกตีฮะโกตีทำไมเป็นอย่างนี้ลูกบอกป้าใจเย็นป้า
คนละคนกัน
โก
โกตี
โกตีมันเหมือนกาแฟเขามีโกเขาเรียกโกฮะ
โกปี
โกปีคือคนขายกาแฟไงแล้วโกตีมันชื่อตีหรือเปล่าแล้วถึงไปเรียกมันโก
ก็ ไป ชื่อตีโกมันเหมือนกับคนใต้เขาเรียกเหมือนกับให้ความนับถืออะไรอย่างเงี้ย
ตกลงคนใต้หรือคนจีน
โก
โก
หมายถึงถ้าเกิดคนทางใต้เนี่ย
เดี๋ยวอีนี่นะใช่ไหมโกนี่คนจีนด้วยเหรอ
ฮะ ก็ใช่แต่ว่าไม่
ตกลงไอ้โกตีมันจีน
แต่ถ้าเผื่อสมมติเอาเป็นทางใต้เนี่ยมันเหมือนกับเขานับถือกันอะไรเงี้ย
หรือใต้ แบบโกไข่อย่างงี้แบบโกไข่นะแต่
อะไรอย่างนั้นน่ะ
คุณผู้ชมรู้เปล่า รู้ช่วยโทรมาเล่าสู่ฟังหน่อยตกลงไอ้โกตีนี่ทำไมถึง
เหมือนกะทินะมั้งผมว่านะ เหมือนกะทิอ่ะที่
หรือมันเกิดมาปุ๊บแม่มันตั้งเลยโกตี
ไม่รู้เหมือนกันถ้าเผื่อเป็นภาษาจีนนะโกนี่คืออาเป็นอาผู้หญิง
นะฮะ คุณพี่โกตี หรือก็ไอตีเฉยหรือ เอ็งอย่าพูดจาอะไรอย่างนั้นนะไอตี ชาวบ้านนะเขาไม่เดือดร้อนแต่เอ็งจะเดือดร้อนคุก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 
แล้วชื่อเขาอ่านยากไหมเรียกชื่อเขาเลยดีกว่าจะได้ไม่สับสนนะ
ก็ไม่รู้ไงชื่อตีหรือชื่อโกเอาอะไรกันแน่
ไม่ชื่อจริงเขาอ่ะที่
แต่โกตีเนี่ยเขาชื่อโกตีใช่ไหมแล้ว
ชื่อ ใช่โก๊ะก็คือเขาใช้เขาผูกโก๊ะเอาไว้ไง
นั่นไงเพราะฉะนั้นต้องคุยนะฮะบางทีคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องไงโกตีเป็นดาราทำไมโกตีทำตัวอย่างนี้
โกตีก็ซวยไปเลยขายข้าวมันไก่เล่นตลกทำพิธีกรอยู่ดีก็สะดุ้ง
โกตี ด้วย โกตีก็เป็น ตลกนะครับเป็นดารา ตลกอะไรคนละคนกันนะฮะ คือบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยมีคนที่ ไม่รู้จริงเหรอไม่รู้จริงฮะ
ก็มี
ไม่ฮะ งั้นไอโกตีเนี่ยมันใส่แว่นเขาใส่แว่นใช่ไหม
หน้าอายุมากแล้วอ่ะ
ต้องขอประทานโทษบางท่านบอกว่า เข้าใจคุณจิมมี่เหมือนกันบางทีมันแต่รายการนี้นะเราไม่ใช่รายการ อ่านข่าวเป็นนกแก้วนกขุนทองเราก็ต้องมีไซส์มีไฟอะไรบ้าง
อืม
งั้นผมก็เลยต้องมีมันมีเผือก มีอะไรหลุดไปบ้าง
เออ
เพื่อเป็นรสชาติคุณผู้ชมบางท่านก็บอกว่าแหมบางทีบางวัน เขาก็หลุดออกมาเหมือนกันเวลาโทรมาอันนะ ให้ดีก็อย่าหลุดบ่อยขนาด เสียว นะครับส่วนอย่างอื่นคุณมีอะไรไหมก่อนเบรก
ก็
ให้ครึ่งวินาที
ครึ่งวินาทีเอาเสียงนี้ไหมล่ะครึ่งวินาทีไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร้อนว่ะ
รู้สึกครับทั่วไปคงไม่มีอะไรแล้วฮะเริ่มมี อ๋อเรื่องที่คุณบอกว่าเรื่องอาหารทะเลที่อ่าว
น้ำมันน่ะน้ำ น่ะ
ที่แถว อะไรนะ
ฮะ
เนี่ยเปื้อนสารก่อมะเร็งอ่ะ
โอ้โหผมชัดลึกภาพดูข่าวได้เล่าใจปูสั่งเชือดโกตี ไม่จริงเหรอวะ
แต่เชือดโกตี แต่ผมอ่านที่คำสั่งมาเหมือนกับจับแจ้งจับคนปล่อยคลิปนะ
ไอ้จากคนปล่อยคลิปอ้าวคนปล่อยคลิปซวยอีก
อืม เออ
อ้าว แล้วยังไงเดี๋ยวอะไรไงงดเปิดอาหารทะเล
บอกคือ เออก็คือมันม
เคลียร์ได้ยังเคลียร์ได้ยัง
ี ยังไม่ ยังไม่ได้เคลียร์มั้งเพราะว่ายังเห็นมีภาพอยู่เอาจับปูแล้วเปื้อนคราบน้ำมันเพียบเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
นี่ไป
รู้สึกเห็นผมเห็นใน Facebook อ่ะ
ทำไมไม่รั่วแถวโยธินพัฒนาวะน้ำมันน่ะน้ำมันอย่ารั่วใส่ปูไปรั่วแถวโยธินพัฒนาไปรั่วอะไรแถวที่ชาวบ้านเขาจะกินอาหารทะเลเขาเดือดร้อน
อืม เออแล้วปลาเนี่ยแถวมหาชัยปูปลาเดี๋ยวนี้ก็น่ากลัวเลยนะไม่มีใครกล้ากินแล้ววะเนี่ย
นะครับ เฮ้ยไม่หรอก
ต้องถาม ต้องถามว่ามาจากไหนหรือเปล่า
ไม่หรอกก็เดี๋ยวก็ซาไปเดี๋ยวก็ซาไปสงสารพ่อค้าแม่ค้า
ไม่ขนาดนั้นเหรอ สงสารชาวประมงกันด้วยนะ
เดี๋ยวแก้ปัญหาได้ครับใจเย็นๆฮะ
นะฮะ
นะฮะมันเหมือนกับเวลาตอนนั้นน่ะไอ้โรคไข้หวัดนกอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องซาไปนะครับพ่อค้าแม่ค้าบางคนเขาชีวิตเขาเกิดมา
นะฮะ ต้องทำอย่างนั้นน่ะ
ขายอย่างเดียว
อืม
ขายไก่ขายหมูใช่ไหมหมูโรคระบาดทีผมก็เป็นห่วง
อืม อืม
โรคระบาดลงสัตว์เนี่ยผมก็เป็นห่วง
ครับ
สัตว์ที่เป็นของกินเนี่ยเพราะมันเป็นธรรมชาตินี่ฮะไม่กินมันก็ไม่ได้
ครับ
นะเกิดทุกคนมังสวิรัติหมดอ่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายหมู
ผัก
เห็ดเป็ดไก่
หมูอืม
เห็ดไม่ใช่ผักนะ
<laughs> พืชพืชพืช
<laughs> หมูเป็ดไก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะทำยังไงเพราะนั้นต้องกินบ้างแต่ว่าให้มันสมดุลนะครับ
อ่า ครับ
กินบ้างไม่กินบ้างอย่างนี้เกิดทุกคนไม่กินหมูเลยอย่างเงี้ยพ่อค้าขายหมูทำไง
เออฟาร์มทำไง
นะฮะเพราะว่าเราไม่ใช่ประเทศมุสลิมไงยังคงต้องรับประทานหมูอยู่
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะคุยกันเรื่องรัฐบาลดึงต่างชาตินี่เห็นคมชัดลึกว่าไงนะ
ครับ อืม ยังไง
นายกสิงคโปร์แสดงท่าทีชัดเจนไทยต้องแก้วิกฤตกันเอง ลั่นอาเซียนจุนไม่ได้พี่ก็ดูแลประเทศพี่ไปที
อืม
สิงคโปร์อ่ะไม่ยุ่งอะไรอ๋อคุณสุทธิชัยยุนเขาไปสัมภาษณ์
คนคนเออ <laughs> เขามาที่นี่
อ๋อเขาไปสัมภาษณ์เลยอ๋อเหรออันเหรอ
เออ เขาไม่ได้
ความขัดแย้งทำให้ไทยเล่นบทบาทในอาเซียนไม่ได้เต็มที่ เรื่องของเรา
อืม
อย่างน้อยเราก็มีสงกรานต์เป็นของเราวะไม่ต้องแบบพอเราบ้านเมืองวุ่นวายแต่มันจะมาจัดสงกรานต์
เออ เออ
โธ่รู้บ้างมันของใครสงกรานต์อ่ะ นะฮะมันของไทย นะครับผม
ครับ
แล้วก็มีเรื่องระเบิดรายวันนะครับ
อ่า
แล้วมีเรื่องที่แท็กซี่ต่อยกันนะคุณ
ไม่เออยังไม่เห็นเลยเรื่องนี้
ดูข่าวป่ะ อันน่ะแล้วก็โยงเรื่องการเมืองอ่ะ
เอ้าเหรอ
แท็กซี่เขาทะเลาะกัน
ก็กลายเป็นเรื่องการเมืองไป
แล้วไปต่อยแล้วมาบอกว่าอะไรนะกาดคนไม่ใช่ต่อยยิง
ยิงเลยเหรอ
คนยิงเป็นกาดกปปสไปยิงเสื้อแดงที่เป็นแท็กซี่คนเป็นแท็กซี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อแดงหมดนะพี่
เออใช่
นะฮะคนเสื้อแดง
ติดธงชาติท้ายรถก็เยอะแยะ
อย่าโกรธผม วันนี้ผมแซวพวกคุณหนักคุณก็อย่าโกรธผมสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ผมก็นั่งอ้าปากบอกฟังพวกคุณด่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ก็มาแล้ววันนั้นก็
อืม อืม อืม
อย่างที่บอกมันก็ต้องผ่านกันมั่ง
<laughs>
เดี๋ยวไปก่อนครับช่วงหน้าเราเปิดสายคุยกันครับ
ครับ นะฮะ
คู่หนึ่งครับ
ครับผม